สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมกุหลาบชื่อทอฟฟี่นะคะ น้องมีนามว่าทอฟฟี่ค่ะ ดูดีๆนะคะ ตรงช่วงกลีบของกุหลาบ จะมี สีชมพูม่วงๆนะคะ แทรกอยู่ซึ่งไม่ใช่แบบกุหลาบช้ำนะคะทุกคน สีจริงๆของกุหลาบทอฟฟี่จะเป็นสีกระดาษ เก่าๆนะคะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะ ออกสีชาๆเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือทอฟฟี่ วันนี้บาน4ดอกค่ะ แล้วก็มียอดใหม่ขึ้นอีก3ยอดนะคะ 1 2 3 เดี๋ยวก็ติดอีก เนาะอันนี้เราจะเด็ดใบช่วยนะคะ ปลูกลงดินคุมฟางไว้เรียบร้อย สวยมากเลยค่ะ ดอกใหญ่ เนี่ยค่ะ สีสวยเอามาให้ชมนะคะ นี่ ตอนตุมๆนี่สวยมาก ใครอยากได้น้องมาเลี้ยงก็ไปค้นหาดูนะคะ สวยค่ะ บานนานด้วย ดอกใหญ่ กลีบซ้อน ความหอมนี่ไม่หอมนะทุกคน ก็พยายามดมดูหลายครั้งละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบ คือจะเป็นกลิ่นแบบอ่อนมากนะคะ กลิ่นอ่อนมาก สีจริงเข้มกว่าที่ถ่ายทอดออกมานะคะ จะเข้มกว่าจะออกโทนเป็นสีกระดาษ สีกระดาษน้ำตาล สีกระดาษเก่าๆเนี่ยค่ะ สวย บานนานแล้วนะคะ เล็กจะสังเกตดูว่าจะนานแค่ไหน จะได้นานแค่ไหน อันนี้วันก่อนยังตุมๆอยู่ค่ะ จริงๆนึกว่าน้องช้ำไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ระหว่างกลีบจะมีสีม่วงๆชมพูชมพูที่เห็นเนี่ยบานก่อนเพื่อนเลย ก็ยังไม่โรยนะคะ ยังไม่เหี่ยว สวยค่ะ น้องชื่อทอฟฟี่